ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเดินเล่นนะครับ แล้วผมก็โดนถูกบังคับให้แต่งตัวดูกางเกงซะก่อน นี่ดูเสื้อ
ใครบังคับพี่
เองอะแหละแอบดูดูดูนี่แหมเหมือนกำนันไหม นี่ก็เหมือนอะไรนะ ทองกวาว
ฮะ
ทองกวาว อันนี้ก็เหมือนไอ้ไอ้ขาวครับ
นะคะคนหล่อ
ไอ้ขาวที่เป็นควาย <laughs> เดี๋ยววันนี้กำนันจะพาทัวร์ทุ่งนานะครับ นี่ครับ ในในบทละครชื่ออะไร
ใคร
เองอะ
ตะกวาว
ทองกวาวทองกวาว กำนัน นู่น
กำลังอะไร
อันนั้นท้องเหม็นครับท้องเหม็นท้องเหม็นอยู่โน่น
ตลกเหรอ หน้าตาอาจจะเท่
นี่ครับบรรยากาศทุ่งนานะ อันนี้อยู่ที่สุพรรณครับ มันเป็น
ทำอะไรหาหนู
รีสอร์ทไม่ใช่ เป็นรีสอร์ทครับ ดูบรรยากาศทุ่งนา เราก็อยู่ทุ่งนาอยู่แล้วครับ มามันก็ก็ดีนะ พอมันมีบรรยากาศ แล้วนี่ครับไงจุดถ่ายรูปครับ ก็จะมีคนเก๊กอยู่หนึ่งคนครับอ่ะรอแล้วรอแล้วอ่ะ ดูเก๊กดูเก๊กดูหน้าแล้วก่อน
เออเราก็ถ่ายไปเลย
คนยังไม่ค่อยถ่ายรูปอยู่
ปกติเมื่อคืนนี่กะกลางอะพี่น้าตุจีนนะ
เอาใหม่อ่ะ
จะพูดก็พูด
เอาละเดี๋ยวใหม่เอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สองเริ่ม action
เออ
เดี๋ยวคิดบทก่อนจะพูดใหม่ ตอนนี้เราก็เดินสำรวจนานะครับ มาดูว่า มีนงมีหนูไหมนี่ครับ รอยหนูคุยครับ ไอ้พวกนี้เราต้องจัดการครับ เดี๋ยวมันจะมากัดข้าวครับนะ บรรยากาศเย็นๆครับ ก็เดินดูนานะครับ ฝั่งนี้ก็ ข้าวได้ประมาณเดือนนึงครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เริ่ม ออกรวงหมดแล้วครับ ออกรวงหมดแล้ว ก็มีบ้างครับที่ยังไม่ได้ออก อีกประมาณเดือนก็กว่าครับ ก็น่าจะได้เกี่ยวแล้ว นี่รอยหนูกินครับ นี่ มันเอามากินเป็นกองครับ มันกัดทิ้งกัดขว้างครับ นี่แหละเหตุผลที่ต้องออกมาดักหนูครับ เพื่อไม่ให้หนูมันกินข้าวนะครับ นี่ดูฝั่งนี้ อยู่กันเยอะเลย นี่โอ้โห กินกันสบายเลย มันมันกัดอย่างของมันเลยครับ ยิ่งเยอะๆนะมันยิ่งกัดโอ้โห ไม่เหลือข้าวให้เลยนะครับ แต่ที่ผมมาดูนี่ก็นาใครไม่รู้นะครับ ไม่ใช่นาผมหรอก ถามเหมือนนาตัวเองนะแต่ไม่ใช่นี่รอยกัด ฮะเหมือนนาตัวเองปะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ นาใครไม่รู้โหดูมันกัด ที่นี่หนูเยอะจริงว่ะ เออกัดกันให้ฟอดหมดหนูอะ น่ามาหาหนูมากครับที่นี่ครับ อันนี้เป็นบ้านที่ผมอยากได้นะนี่ดู แบบ อยู่กลางทุ่งนาครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนน้อยๆครับเป็นสวนน้อยๆ อันนี้ก็เป็นพวกปลูกไว้ปลูกข้าวครับปลูกข้าวไว้กินเองครับ แล้วก็จะมีพวกสวน มีมะเขือมีตะไคร้ใบมะกรูด มีมะนาว อันนี้ก็จะเป็นพวกเลี้ยงเป็ดครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ นะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อันเนี้ย คิดถึงอ่ะคิดถึง อ่า บ้านสมัย ก่อนๆครับที่ผมเคยอยู่กับปู่กับย่าครับแต่ผมจะเรียกพ่อแก่แม่แก่ครับ บนบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับบ้านได้ทุนสูงนะ จะพาไปดูบรรยากาศ บนบ้านครับคิดถึงเลย นี่ครับ อันนี้น้องหมอยนี่
คิดถึงสมัยก่อนเลยอะ
คิดถึงสมัยก่อนเลยเนาะ
ใช่
บรรยากาศ มีเนี่ย ที่อ่างล้างตีนที่บ้านผมบ้านเก่ายังอยู่นะเป็นอ่างล้างตีนนี่ครับมีเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ตรงเนี้ยที่หุงข้าวอ่ะ ที่หุงข้าวก็จะมีไหเอาไว้ใส่ใส่ถ่านเวลาดับถ่าน มี ไหปลาร้ามีไหหน่อไม้ครับเนี่ยเหมือนเหมือนมากครับตู้กับข้าวก็จะเป็นประมาณนี้แต่ตู้กับข้าวก็ต้องหาอะไร ใส่ไว้นะครับไว้รองตีน น้ำรองไม่ให้มดขึ้นครับเนี่ย บรรยากาศบ้านๆเลยครับ แต่บ้านผมไม่ไม่มี อ่า ดินแบบนี้ครับเป็นแค่ อิฐหรืออะไรรองหินรองเตาครับไม่ไม่ใช่บรรยากาศแบบนี้ อันนี้บรรยากาศเก่าครับเนี่ยมีหอมมีกระเทียมห้อยอย่างนี้เลย นี่ครับครับเป็นคล้ายๆเป็นนอนยุ้งครับ เป็นนอน นอนก็ยุ้งอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าเอาแค่อาศัยนอน เนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศดีมาก เนี่ยครับ เป็นที่นอนเป็นอะไร แล้วก็ ใช้ตะเกียง แต่ก่อนนี้ใช้ตะเกียงครับผมก็ทันนะครับรุ่นตะเกียง ยังทันอยู่ นกกระชานใช่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่า นกกระชานครับ เป็นนกกระชานบ้านประมาณนี้ ข้าวนกกระชานครับ
ต้องจะจักรยานไป
มีโอ่ง
ชอบจับไก่
เดี๋ยว ขอเวลาอีกสักปีสองปีครับ
จะไปไหนแล้ว
แต่ปีสองปีน่าจะ มีโอกาส มีแมว แมวนี่แมว
แล้วขอยืมก่อนนะคะ
ไง มีแมวครับแมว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  แมวนี่ครับ มีแมวด้วยน่ารัก ไอ้ดำ ไอ้ดำ ดำ นี่ครับไอ้ดำ เดี๋ยว มีเงินมีอะไรไปหาซื้อที่อยู่ตาม ตามนาตามอะไรครับ เพราะผมก็ชอบหาปลาหาหนูอยู่แล้วครับ บรรยากาศเนี่ย น่าจะเป็น ชีวิตที่มีความสุขครับ ไม่ต้องวุ่นวายในเมืองนะ อยู่แบบบ้านนอก อาจจะมีเลี้ยงควายสักตัวสองตัว อยู่ในทุ่งแม่
เนี่ย
คิดแล้วอยากเนี่ยใช้จักรยานปั่นเหรอ ปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นขวาปั่น
อืม
<laughs> ปั่นปั่นปั่นเดี๋ยวพาไปดูเล้าเป็ดเล้าไก่ครับ
เนี่ยมุมเนี้ยอะไรเนี่ย
เล้าเป็ดเล้าไก่นะ นี่ เป็นเป็ดเทศ เป็นเล้าเป็ด มีปักเป็ดปักอะไรก็ เอาน้ำแล้วก่อนเนี่ยก็เป็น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 อย่างเงี้ยเป็นปัก เทน้ำไว้ให้เป็ดเล่นครับ เป็ดมันได้ไข่แล้วก็เก็บไข่เป็ดไข่ไก่กินครับ เลี้ยงอย่างละตั้งห้าตัวสิบตัวฮะ ว้าวนี่เขาเพิ่งกวาดไปมันคุยอีกแล้ว ป้ามันคุยกันเนี่ย
คนฝากจะไม่ทันไปเลย
เออคนกวาดยังอยู่เลยมันคุยจริงๆกันเนี่ย ชอบขุดคุย ฮะ มันจับไม่ได้
อะไรขนาดนี้
นี่ครับบรรยากาศ อุ้ยโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนครับเดี๋ยวขอไปอยู่ในทุ่งในทุ่งในท่าสบายใจชิวๆกลัวย้ายหัวทิ่ม เดี๋ยวย้ายหัวทิ่ม ไปแล้ว มาแล้วย้ายมาแล้วย้ายย้ายไปไหนย้าย อันนี้เบรกกันแต่เนี่ยฮะ
เฮ้ยรถดำ
ไปไหนมายาย
พี่ดูเลยดูดูเลยดูสตาร์ทเลยดูสตาร์ท อะไร
เดี๋ยวรถเขาพัง
น้ำเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวยายควาย
ได้เกี่ยวหญ้าพี่
ดู ไปลักไก่เข้ามาถ่ายรูป ไก่ไม่ยอมก็บีบคอ
ขี่รถปะเนี่ย
อ่าไง
บีบคอไก่ เฮ้ยไม่หรอก
อืมกุ๊ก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 
จับงี้เดียวจับงี้แค่นี้ เออ
อืมไม่รู้เรื่องเลยต้องให้สอนใช่ไหม